แม่บ้านอาหาร Plant Based สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาทำเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะคะ ดีต่อผิวพรรณแล้วก็ผู้หญิงอย่างเราด้วยค่ะ อันดับแรกนะคะเราก็เตรียมแก้วนะ วันนี้เราจะใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปนะคะ เพราะว่าเสาวรสของเราค่อนข้างเปรี้ยวมากนะคะ ตัวเสาวรสนี่มีประโยชน์มากเช่นกันนะคะ ลอง search หาข้อมูลดูได้นะ จากนั้นก็ตักเสาวรสนะคะ เอาเฉพาะที่มันเป็นเหลวๆนะ ตัวที่มันเป็นชิ้นใหญ่ๆนิดนึงเนี่ย ไม่ต้องเอาใส่นะคะ เวลาเราใช้หลอดดูดเนี่ยเดี๋ยวมันจะติดคอได้นะ แล้วก็ดูดยากด้วยนะคะ เอาไว้ปั่นทำน้ำผลไม้ได้ค่ะ คนเสาวรสกับน้ำตาลเนี่ยนะคะ ให้เข้ากัน น้ำตาลนี่ต้องใส่นิดนึงนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าตัวเสาวรสเนี่ยเขาจะมีความเปรี้ยวมากนะคะ เราก็เลยใส่ตัดรสเปรี้ยวนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะก็เติมน้ำแข็งลงไปค่ะ จากนั้นก็จะใส่น้ำมะพร้าวลงไปค่ะ ความหวานก็จะได้จากน้ำมะพร้าวด้วยนะ น้ำมะพร้าวนี่มีประโยชน์ต่อคุณผู้หญิงมากนะคะเพื่อนแถมยังช่วยบำรุงผิวพรรณด้วย ตกแต่งด้วยตัวเสาวรสอีกทีหนึ่งนะคะ เมนูนี้ช่วยดับกระหายคลายร้อนได้ดีเลยนะ เหมาะสำหรับช่วงหน้าร้อนมากๆ ทานแล้วดื่มแล้วสดชื่นมากๆค่ะ เป็นเครื่องดื่มที่อร่อยดีต่อสุขภาพ ถ้าจะให้ดียิ่งขึ้น ไม่จำเป็นต้องใส่น้ำตาลก็ได้นะคะ ถ้าเรามีน้ำมะพร้าวที่ค่อนข้างหวานเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นต้องเติมน้ำตาลก็ได้ ลองไปทำดูค่ะ